คนขับรถไปไหนอ่ะ เออซอยนี้แหละ
ว่างในบ้านสว่างนิยมเนาะ
โดนแดกอย่าแหกปากด่ะ ทำไมต้องเขียนอย่างนั้นอ่ะ นี่เราก็จะมาดูพื้นที่นะครับวันจัดงานวันที่สิบสองแล้ว มาดูพื้นที่ครับ ถ่ายซิว่ารถใคร ซอยนี้นะ
เดี๋ยวไม่รู้ มองดูก่อน เออใช่
ดู ซอยอย่างเล็กเลย
เขาก็ เนี่ย ผมอะไร
เรามาดูหน้างานนะครับวันจัดงานวันที่ วางสาย วันจัดงานวันที่สิบสองเอ้า จัดงานอะไรไม่รู้เนี่ยสาวมุกพาผมมาจัดงานอะไรเนี่ย นี่พาน้องอังเปามา อะไรนี่
ยืนเฉยๆหน่อยสิ
เอ้า เอาก็ถมเสร็จแล้วดิ เอ้ายังยังไงล่ะ เอาไหนเองมาวันนั้นเองคุยกันยังไง
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาทำไมถึงได้เอาดินมาลงแล้วคะ
เออ
เราติดต่อกันบ่ได้เด้เพราะว่ามัน
อ้าว
คนที่เขาเป็นผู้ช่วยนั่นจักเขาเอาจังไดเนาะ
ตอนแรกพวกผมว่าจะจัดงานพวกผมว่าจะเอาดินมาช่วยดิ
เออนั่นแหละ
แล้วนี่คือมายังไงเนี่ยสรุปคือ พวกผมจะต้องทำยังไงเนี่ย
ผู้ช่วยเขาบ่ว่าจังไดเนาะเขาว่าให้เฮ็ดเอาเองเนาะ
ฮะ เนี่ยผมงงเลยนะเนี่ยผมจะมาดูหน้างานเตรียมงานวันที่สิบสองเนี่ย ผมมาถึงผมงงเลยนะเนี่ย เอา
ผู้ซอยเขาก็บ่ให้อันนี้เนาะ
ผมประชุมกับน้องมุกกับเสียอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี ดู แล้วตอนนี้ก็คือ ที่เราคุยกับน้องมุกวันนั้น ทำไมกลายเป็นแบบนี้ครับ เออ เนี่ยต้องต้องหาเหตุผลแล้วครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมไม่เข้าใจ นะครับว่า เขาทำ ยังไงเพื่อยังไงเนี่ย ก็คือตอนแรกที่น้องมุกนะครับกับเสียอันนะครับได้เข้ามา ได้ดูพื้นที่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย แล้วเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ ที่ว่าจะบริจาค นะครับ เอองงเลยสัญญาณชัดไหมครับสัญญาณชัดไหมกระตุกกระตักไหมครับ เอา
เขามาบ้านป้าเกือบทุกวันแต่เขาไม่บอกอะไรป้าเลย
เนี่ยเนี่ยผมผมผมขอสอบ อ่าสอบถามหน่อยคือยังไงนี่การถมดินก่อนพวกผม
การถมดินก่อนเขามอบเขามอบเงินมาเขามอบเงินมาทีนี้เขา
อ่า
เขาจะไม่ช่วยสร้างเขาว่าเขามอบมอบเงินให้เจ้าภาพแล้ว
มอบเงินนี้เงินเงินอ่าขอโทษนะครับอันนี้เงินเงินตัวนี้คือเงินส่วนไหนของ
ที่เขาทานมาที่เขาช่วยมานะ
ที่เขาช่วยมา
เขามอบให้
อ่าแล้ว และตามตามที่น้องมุกเนี่ยน้องมุกได้มาก่อนนั้นก็คือว่าพวกผมจะเอาดินมาบริจาคฟรีโดยไม่ต้องเสียตังค์อันนี้เสียตังค์ไหมครับถมดิน
เสีย
นั่น และถ้าเอาเงินเงินที่คุณยายถมดินตรงเนี้ยซื้ออุปกรณ์ก่อสร้าง จะได้เยอะกว่านั้นอีกครับ
ไม่ว่าอย่างนี้เด้อเขาว่าเขามอบเงินแล้วเขาจะไม่ช่วยทำอะไรเขาจะไม่สร้างให้แล้วแต่ทางนี้จะสร้างเองอะไรเอง
เอา
เอาป้าก็เลยกลัวไม่ได้
กดออกเลย
ป้าก็เลยอันนี้
ป้ากลัวไม่ได้
จ้าป้ากลัวเขาไม่สร้างให้
อ้าว
ไม่อันนี้ก็ เพราะว่าถ้าเขาโทรมาทำไมเขาไม่แจ้งป้าถ้าเขาเขาติดต่อกับพวกคุณทำไมเขาไม่บอกป้าว่าเอออย่าเพิ่งถม
ผมไม่รู้เรื่องผมมัวแต่วิ่งงานรถพ่วงด้วยเนี่ยผมไม่รู้เรื่องวันนั้นผมโทรมาคุยวิดีโอคอลกับน้องมุกวันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งผมก็เตรียมพร้อมเตรียมอะไรเตรียมงานจนจนเนี่ยผมลงมาดูงานวันนี้เนี่ย แล้วพอมาเจออย่างเงี้ยพวกผมจะไปยังไงต่อผม ไปไม่ได้แล้วทีเนี้ย ถามว่าถ้ามาวันนั้นพวกผมอ่ะอิฐหินปูนทรายผมมาครบเลย อ่าทีมทีมงาน
น้องน้องมุก วันนั้นที่พูดกับพวกป้ากับตกลงว่าอย่างนั้นแหละแต่พวกหนูหนูไปพูดกับผู้ช่วยผู้ช่วยเขาว่าอย่างไง
ก็ อะไร เขาบอกว่า จะมีดินให้
อ่า
เดี๋ยวรอหลังมอบก่อนแต่พวกหนูอ่ะเรื่องดินอ่ะได้ไม่ได้หนูก็บอกว่าให้แจ้งหนูอีกทีนึงหนูปัญหาคือให้เอายุงออกก่อนดินพวกหนูหามาเองก็ได้ค่ะ นั่นแหละ
นี่เลย
ให้ให้ให้เอาแต่ยุงออกให้พวกหนูเฉยๆ
สรุปเลยไปไม่เป็นเลยแบบนี้
ถ้าถ้าไม่เอาดินลงมันจะลากยุงไปทางไม่ได้ก็เลยเอาลง
ที่จะลงก็คือตรงนี้แหละค่ะที่ว่าเอามาลงให้ที่ว่าให้เอายุงออก
ตอนตอนตอนนั้นตอนที่ที่มุกคุยกับพี่ตอนนั้นยุงอยู่ตรงไหน
ยุงอยู่ตรงดินกองกองดินนี่แหละจ้ะ
กองกองตรงนี้ใช่ไหม เอ้าทำไมมันเป็นอะไร กดออกดิ
เพราะว่าอีหยังพอเล่าสีบอล
โอ้ แล้วพวกเราจะไปยังไงต่อ สรุป
แจ้งว่าเออจะเอาเหล้า ออกแล้วเจ้าอย่าถมเด้อเขาสิมาซอยแม่นบ่
ไม่รู้พี่อัน
อ้าว
ผู้ช่วยก็เงียบกิ๊บ
สรุปเราจะเดินเดินหน้ายังไงต่อหรือเรา
ไม่แจ้งให้เรารู้เลย
บ่ต้องเว้าจังซี่เพราะเขาบ่แจ้งเจ้าภาพนำ
เนี่ย หรือว่าเขาจัดงานเอาดินมาถมตัดหน้าทีมงานพวกผม ก็อย่างนี้ก็เราจะไปยังไงต่อมุก
ว่าพวก
ก็ว่าจะ ยก
สรุปเอาอันนี้สรุปเอา เอฟ ซี ว่าจะไปยังไงต่อครับ เอฟ ซี
อายิ้มหวานนะ ไหนยิ้มหวานนะ
เราจะเดินหน้าต่อหรือว่าเราจะยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปประชุมกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะมาดูหน้างานที่ว่าวันนั้นตรงนี้ก็จะเป็น พื้นพื้นอยู่ประมาณไหน
นี่พื้นตั้งแต่ตั้งแต่นี้ไปแหละเป็นที่เท่าเป็นฐานไปหมดเลยจ้ะเป็นที่
พื้นพื้นต่ำต่ำเลยไหม
ต่ำตรงนี้ก็ต่ำตรงนี้ก็
เท่าไปทางโน้นหมดเลย ที่น้องมุกมาวันนั้นน้องมุกมันมีแต่
ต่ำหมดเลย
พื้นเสมอ
ฐานมันมีแต่อะไรไปหมดเลย
พื้นเสมอไอ้ไอ้ฐานห้องน้ำน่ะ
แล้วตอนแรกเราก็ว่าจะเอาดินมาถมอยู่แล้ว
มีส่วนร่วมเอาดินก็คือว่าเอาเงินมาให้เจ้าของอ่าที่เอาดินมาก็ได้ครับบ่ได้บ่
ไหนครับ
พวกท่านอ่าจะเอาดินมาลงฟรีบ่
ก็ตามตามที่พวกผมจะจัดก็คือจะเอาดินมาให้ฟรี
เขาให้ฟรีอยู่พวกเขาให้
อ่า พวกผมก็จะเอาหินปูนทรายพวกดินพวกอะไรนั่นแหละมา
แต่ว่าพวก
แต่พอมาเจออย่างเงี้ยพวกผมไปไม่เป็นแล้วตอนนี้
เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่มีงบ
เนี่ยแหละ ใช่มันไม่มีงบ
เพราะมันราคาสูง
เพราะว่าหินทรายนี่คือราคาสูงแต่ถ้า
ส่วนมาก
ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ พวกทีมงานน้องๆจะขนดินมา ผมก็จะเอาทรายมาหนึ่งพ่วงเอามันพออยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะน่ายครับอ่าถ้าเอาดินมานี่อันราคาราคาเท่าไหร่ดินน่ะ
ดินฟรีครับ
ถ้าถ้า
เราสิเอามาให้ฟรี
ถ้า
แต่คุณมาทำตัดหน้าอย่างนี้แล้วก็คือพวกพวกผมก็ ต้องประชุมกัน ก่อนเพราะว่าทีมงานเราก็เป็นทีมใหญ่เหมือนกัน นะครับ ก็ต้องรอดูก่อน
ถาม ต่อกันบ่ได้
มัน
พวกน้องโอ้พวกลูกๆอยู่โน้นพยายามถามว่าจะติดต่อพวกคุณแต่ผู้ใหญ่ผู้ช่วยเขาก็ไม่ไม่ประสานงานไปหา
อ้าว อ้าวก็เขาไม่ประสานมาหาพวกผมนี่แหละ
ก็นั่นแหละ
เออ
เขาก็ไม่บอกพวกคุณด้วย
ใช่เขามาถมก็คือเขาจัดการของเขาอย่างเดียว
เขาไม่บอกเลยนะเขาไม่บอก
เราไม่ปรึกษาพวกผม
เราขอคุยกับทางยายแล้วพี่อันขอ
เออ
คุยกับทางยายแล้วแต่ ไม่ได้คุย
แต่ไม่ได้คุย
เขาไม่ให้คุยใช่ไหมหนู
ดินอย่าเพิ่งลงนะจะมี
เขาก็ประมาณนั้นเลยครับ
จะมีพวกท่านมาลงให้ดินจะเพิ่งลงเขาไม่พูดนะครับมันก็เลยเราก็ดวน
เขาก็เลยแบบว่า
นี่แหละ
บ่ได้นะ
เออมันก็
ก็ได้ยิน
มั่นใจเนาะติดต่อบ่ได้
เจ้าภาพ
เราก็ไม่มั่นใจนะติดต่อ
โอ้ไม่มั่นใจเขาไม่เป็นไรครับถ้าเขาไม่มั่นใจในทีมงานของพวกเราก็ไม่เป็นไรครับ
ยังดอกผู้ใหญ่ผู้ช่วยเขาบ่มาบอกเนาะ
ก็นี่แหละผมก็ ได้มาดูหน้างานก็เห็นแบบนี้ก็
ผู้ใหญ่ผู้ช่วยเขาไม่ไม่แจ้งให้
ผู้ใหญ่ผู้ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเขาจัดการเรียบร้อยแล้วเราก็
อันนี้ไม่ใช่ผู้ใหญ่ผู้ช่วยใดเนี่ย
อาจจะ
แม่
อ้าว
จัดการเอง
เพราะว่าผู้ผู้ใหญ่
เขาจะพาไปจ้างครับ
เจ้าภาพเจ้าภาพจัดการเอง
เขาบ่ปรึกษานะ
รถรถละสองร้อยบาทแล้วนี่
เขาไม่มาดูดำดูดีเราแล้ว
เอา
รถละสองบาท
ก็ผู้ผมก็บอกแล้วผู้ผมจะมาช่วยไม่ได้เสียสักบาทไม่ได้ซื้อดิน
ก็
เออ
ที่น้องมุกเขาน้องมุกเขามาบอกว่าเขาจะ
เขาเขาไม่ได้พูดให้ฟังเรื่องนี้
นั่น
เขาบ่ผู้ใหญ่เขาบ่
เขาไม่พูดให้เจ้าภาพรู้
ถ้าเขาพูดว่า
บ่ได้เว้า
เลย
ดินเขา
นะ
เขามอบดินปั๊บ
จะมาลงให้ฟรียัง
แล้วรถดินรถดินรถรถใครครับรถดินที่ขุด
รถดินกับรถในบ้านนี่แหละ
รถในบ้านใครเป็นนายหน้า
จ้ะ
บ่มีดอก
มันมีนานาเพราะว่า
บ่มีในนะ
ไม่มีนายหน้า
จ้ะ
รถนี่ขอเทศบาล เทศบาลเขา
เออเขาก็ได้เงินจากตัวนี้แหละของยายไปนั่นแหละครับตามนี้แหละ น่าจะรู้เรื่องกันนะครับโอเค
เทศบาล เทศบาลเขาให้ดินฟรีแต่เราจ้างรถจ้างรถขนนะครับ
ตามนั้น